เอ็ดชีแรน มาเมืองไทยรอบนี้
ไหน
ได้มาดูหลายสิ่งหลายอย่างมากมายน้องไบรท์ หนึ่งในนั้นก็ไปร้านไหนเจ๊ไฝ
ค่ะ ไปเจ๊ฝ่ายแล้วก็ไปร้านผัดไทยประตูผีทิพย์สมัยด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วไปสัก สักยันต์
อาจารย์เหน่ง
สักยันต์แปดทิศ
ยันแปดทิศ
แล้ว
ใส่เสื้อด้วย
ขึ้นคอนเสิร์ตก็ใส่เสื้อช้างศึก
ฟุตบอลทีมชาติไทย
นี่ ล่าสุด เอ็ดชีแรน ทำคอนเทนต์หรือเปล่าบุกเซเว่นน้องไบรท์
คือเนี่ยค่ะ
ขนมถุงอบกรอบต่างๆ
And I've heard that they have
ประเทศไทย อาจจะถูกบอ กว่าเป็นประเทศที่มีขนมถุงวางจำหน่ายหลากหลาย
crazy snacks in here.
ที่สุดในประเทศแห่งหนึ่งของ
Chewy jelly.
โลกนะ
Try that one.
คือเขา ถ่ายคลิปนะคะ
One of these green teas.
แล้วเขาก็บอกว่าผมอยู่ที่เซเว่นได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีขนมที่น่าสนใจ
Some seaweed crisps. Try some of them.
อ่า
แล้วก็เลยหยิบหลายอย่างเลยค่ะ
Flavored crisps.
เอามาลองทั้งเยลลี่
Dino.
ขนมไดโนเสาร์
Right, so I'm in Bangkok side
ขนม มะเขือเทศสาหร่ายอบกรอบ
seven eleven, and I've heard that they have
ชาข้าวแล้วก็มีขนมรสปลาหมึกด้วย
crazy snacks in here.
นี่
แล้วก็เอากลับไปที่พักนะคะ เอาไปไปลอง กิน
Chewy jelly.
ไหน
Try that one. One of these green teas. Orange one. Right, so I'm in Bangkok side seven eleven, and I've heard that they have crazy snacks in here. Chewy jelly. Try that one. One of these green teas. Orange one. See what that one's. Some seaweed crisps. Let's try some of them. Ketchup flavoured crisps. Dinosaur crisps. I don't even know what this is, but I'm gonna go to the venue now and try them out. Okay, so Dinosaur Park first. They don't really taste of anything. Tomato flavoured cracker. These look a bit more my speed.
ขนม มะเขือเทศไงน้องไบรท์
ค่ะ
All right. It definitely tastes of tomato. Popcorn flavoured seaweed. Corn flavoured seaweed. It's seaweed that has corn on them. Chewy jelly. Jelly chewy. Oh, it's literally jelly. It's all right.
นี่ ดู
Right, so I'm in Bangkok side seven eleven, and I've heard that they have
ดูที่จะชอบน่าจะเป็น เยลลี่อะค่ะ เยลลี่ที่บอ
อ๋อ
กว่า it's alright อะค่ะ
crazy snacks.
กับขนมไดโนเสาร์ที่ดูจะ ชอบ อันที่อันที่
Chewy jelly.
คำเดียวแล้ววางเลยคือสาหร่าย
Try that one. One of these green teas.
มันแล้วแต่รสนิยม
ใช่
Some seaweed
ใช่ไหม
เออ
crisps.
แต่นี่
Try some of them.
มารอบนี้ถึงขนาดนี้เลยแหละท่านผู้ชม
โอ้ยหลายคนชื่นชมแฟนๆชอบ มากนะคะบอก
Dinosaur Park.
ขนกลับไปดูเนี่ย
ทำตัวติดดินด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยไปด้วย
นี่ไม่รู้ไปได้ขนมกรอบ กัญชาเปล่า
Tomato flavoured cracker. These look a bit more my speed.
ยังมีขายอยู่ไหม ฮะ
All right.
อ่า
Taste of tomato.
อันนี้มะเขือเทศเนี่ยขึ้นชื่อมาก
อ่า
คนจีนเนี่ยเขาขนกันจ้าละวันกลับ
It's seaweed that has corn on it.
ประเทศเนี่ย
ค่ะ
เกาหลีด้วยนะ
ใช่เขาชอบเขาชอบค่ะ
ใช่ไหม ขนมกรอบมะเขือเทศอย่างนี้เป็นต้นอ้าวท่านผู้ชม พอพอพอสมควรแล้ว กลับมานี่เขากลับไปหรือยัง
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้จะไปไหนต่ออีกนะ
เออ เที่ยวประเทศไทยก่อนไหม
น้องไบรท์
ค่ะ
มีหลายอย่างนะ พวกกลุ่มกางเกงเอาสักสองจังหวัดสิ
<gasps> เออ
ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ให้ลองใส่กางเกง
ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้กำลังมีหนึ่งกางเกงหนึ่งจังหวัดแล้วจะบอกให้ ใช่ไหม
<chuckles>
เออแล้วจะรู้ว่าชอบ เชื่อเถอะได้ลองเมื่อไหร่ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตแน่ เต้นยังไงก็ไม่ร้อน น้องไบรท์
<chuckles> เย็นสบายพริ้ว
โล่งเย็นสบายแต่ต้องเอาของที่ผลิตในประเทศไทยนะ
พริ้ว ค่ะ
เอาแบบที่มีเกรดคุณภาพเพราะอะไรไม่งั้นเป้าขาดนะ
เออ งั้นเดี๋ยว จึ๊กจึ๊กจึ๊กขาดเลย
อ่ะจริงจังจริงจังท่านผู้ชมกลับมา ไหน แนะนำให้ลองกระท่อม เออจริงๆนะ เอ็ด ชีแรนเขาก็ยังไม่รู้นะ
มาบ้านเรามีกระท่อมเหรอคะ
เขาได้ผ่านตามสี่แยกไหม
อืม ขายเป็นใบๆ
หรือตามริมถนนนะ
เขาอาจจะนึกว่าใบไม้
ฮะ แล้วใบไม้เอามาทำอะไร ใช่ไหม เออ